เคล็ดลับควบคุมน้ำหนักแบบไม่ใจร้ายกับสุขภาพ ปั้นรูปร่างดี สุขภาพดี เผยความมั่นใจในทุกๆวัน อยากกินต้องได้กิน พฤติกรรมนั่งแช่ ผู้ป่วยติดโต๊ะ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ไม่นับมลภาวะและเชื้อโรคที่อยู่รายล้อมตัวเราอยู่ในทุกวันนี้ ไลฟ์สไตล์และการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ทำให้คนเราบริโภคอาหารและขนมตามใจปากกันมากขึ้นค่ะ และส่วนมากเป็นอาหารที่ไม่ได้มีโภชนาการ และทำให้ร่างกายได้รับพลังงานมากเกินความต้องการ การสรรหาของอร่อยรับประทานสามารถตอบโจทย์ชีวิตได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเฉลิมฉลอง คลายเครียด หรือทานตามกระแส อาหารอร่อยเหล่านี้มักจะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง เช่น หวาน ทอด เค็ม มัน ทำให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกายได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง ไม่แค่เฉพาะอาหารเท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัวทำลายสุขภาพ แต่เทคโนโลยีต่างๆ และสภาพการทำงานแบบ work from home ที่ทำให้ไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหว ยังทำให้ลดการใช้พลังงานในแต่ละวัน และทำให้น้ำตาลสะสมอีกด้วยค่ะ ซึ่งนั่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การเผาผลาญลดลงได้อีกด้วย นอกจากนี้ความเครียดก็ยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือดผิดปกติ อาการเสี่ยงเหล่านี้หากปล่อยไว้นานอาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อที่ไม่เรื้อรังตามมาได้อีกมากมาย เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจค่ะ วันนี้ PRvariety ขอแนะนำเคล็ดลับง่ายๆ ที่เป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนัก และช่วยในการออกกำลังกายได้นานขึ้น ด้วยการเพิ่มการเผาผลาญไขมัน สาม เคล็ดลับดูแลรูปร่างให้ดีอยู่เสมอ หนึ่ง เลือกรับประทานอาหาร ปรับชนิด ปริมาณอาหาร และลดการทานอาหารประเภทมัน ทอด หวาน ที่จะทำให้เกิดไขมัน และปริมาณน้ำตาล นอกจากนี้ยังควรจะปรับเวลาในการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารให้เป็นเวลา และไม่ทานอาหารใกล้เวลานอน เลือกบริโภคโปรตีนดี และไขมันต่ำ อย่างเนื้อไก่ เนื้อปลา ผักใบเขียว ผลไม้ ซึ่งจะมีส่วนช่วยคุมอาหารให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างเพียงพอ ไม่มากจนเกินไป จนเกิดไขมัน ควบคุมอาหารเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างเพียงพอ ไม่มากจนเหลือเก็บสะสมเป็นไขมันในร่างกายค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกทานอาหารเสริมที่เหมาะสม เช่น อาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของสารสกัดจากส้มแขก หรือไฮดรอกซีซิตริก และเอซิด ซึ่งเป็นหนึ่งในสารออกฤทธิ์สำคัญที่จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักที่นิยมใช้ในปัจจุบัน สอง ปรับพฤติกรรม ลดความเครียด และพักผ่อนให้เพียงพอ ความเครียดนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการสะสมไขมันในช่องท้อง และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือดผิดปกติค่ะ ใช้เวลาว่างนอกจากเวลางาน ผ่อนคลายด้วยการหากิจกรรมที่ชอบ และปรับพฤติกรรมการนอน ในแต่ละวันนั้นร่างกายควรจะนอนหลับวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง การอดนอนทำให้ร่างกายไม่ดึงไขมันมาใช้ สะสมความเครียด และอ้วนลงพุง ทำให้ตื่นมาอย่างอ่อนเพลียและไม่สดชื่นค่ะ สาม ออกกำลังกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกายที่เหมาะสมตามวัยหรือสภาวะของร่างกายนั้น เป็นวิธีควบคุมน้ำหนัก และสร้างเสริมภูมิคุ้มกันที่เห็นผลจริง ปลอดภัย และประหยัดที่สุด ในปัจจุบันนี้มีทางเลือกของการออกกำลังกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่บ้าน หรือฟิตเนส ทางการแพทย์แล้วแนะนำให้ออกกำลังกายนานประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน สัปดาห์ละ สาม วัน หรือวันเว้นวัน หรือออกกำลังกาย สิบ นาที หากรู้สึกเหนื่อยก็หยุดพักก่อน แล้วจึงออกกำลังกายต่อ จนครบเวลา สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอจะช่วยทำให้ร่างกายและกล้ามเนื้อมีความแข็งแรง สดชื่น และกระฉับกระเฉง นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ค่ะว่าการดูแลรูปร่างพร้อมสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจในการปรับพฤติกรรม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเลือกรับประทานอาหาร หาความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมที่เหมาะสมกับร่างกายค่ะ ขอบคุณบทความดีๆจาก แอมเวย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ